แล้วดาราที่รับเป็นพรีเซนเตอร์ล่ะคะโอเคตรงนี้ครูตี๋ขยี้ให้นะลองนึกภาพคนที่ สร้างแบรนด์อะไรบางอย่างมาขายน้ำหอมขายรองเท้าขายเสื้อผ้าที่เป็น passion ของตัวเองนะครูตี๋ให้ไปสังเกตเราจะเห็น เจ้าของอ่ะมี passion กับสิ่งที่ตัวเองขายมากเลยตัวสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน แต่พอไปดูมันลึกๆในสังคมอ่ะมันไปใส่แบรนด์เนมที่มันอยู่ระดับสูง มันอยู่ดีเข้าใจสิ่งที่ครูตี๋สื่อใช่ปะขายน้ำหอมเนี่ยอันนี้ดีมากเลยนี่นั่นแต่ในชีวิตจริงมันขายมันใช้น้ำหอมแบรนด์เนมมันไม่ใช้น้ำหอมมันหรอก มันขายมันมันรีวิวครีมนี้แต่ถึงเวลาจริงๆมันใช้เคาน์เตอร์แบรนด์ รีวิวกระปุกกระเป๋าขายรองเท้าถึงเวลามันใช้แบรนด์เนมหมด เพื่อบอกว่ากูสำเร็จแล้วนะกูอยู่ขั้นนี้นะกูทำแบรนด์รองเท้าขายพูดง่ายๆว่าขายลูกค้าของฉันคนจนของฉันเนี่ย ได้เสร็จปุ๊บแล้วฉันก็เอาเงินไปซื้อแบรนด์เนมของฉันอีกทีหนึ่งแต่จริงๆคือมันเป็นระดับชั้นของสังคมเป็นเลเวลเลเวลไปนะให้เราเข้าใจตรงนี้เราจะตื่นรู้มากขึ้นนะก็ ไม่รู้สิถ้าดารารีวิวหรือคนดังๆรีวิวเนี่ยก็ลองดูแล้วกันว่าแบบรีวิวโทรศัพท์นี้ดีมากเลยนะครีมนี้ดีมากเลยนะบ้านที่นี่ดีมากเลยนะแต่จริงๆแล้วมันไปอยู่ไหนล่ะ อย่างหนึ่งที่จะทำให้เรากลับมาคิดเที่ยงแล้ว เอาภาพลวงตาทั้งหมดออกไปเลยนะ คืออย่าดูสิ่งที่คนพูด แต่จงดูสิ่งที่คนจ่าย แค่นี้พอ ยกตัวอย่าง ถ้าคนนี้บอกว่าสิ่งนี้ดี นะสิ่งนี้ดี ข้อแรก ใช้ป่าวะ ข้อสองจ่ายเงินซื้อกับสิ่งนั้นไหม เข้าใจตรงนี้ป่ะไม่ได้หมายถึงว่าลงทุนด้วยนะเอ้ยลงทุนกับบริษัทขายครีมห้าร้อยใช่แต่มึงไปขายแต่มึงไปใช้ครีมกระปุก ห้าพัน อยู่ดีอะ เวลาถ่ายเขาเรียกนะ ถ่ายลงโซเชียลในกลุ่มลึกของเขาในกลุ่มเพื่อนอาจจะถ่ายลงเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ถ่ายลงโซเชียลนะก็ก็ครีมกูไงก็ของประดับของกูไงก็เพื่อโฆษณาขายของได้ถึงเวลาเอาเงินไปให้แบรนด์เนมหมด เข้าใจสิ่งที่ครูตี๋สื่อเราจะ get มันเหมือนกับถ้าอยู่ในโลกนักลงทุนนะครูตี๋จะมีคำหนึ่งไว้ ไว้เพื่อความคิดเที่ยงนะคือ ไม่ฟังนักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์บอกอ่ะเดี๋ยวทองจะลง ขอดูหน่อยดิไหนเนี่ย short ปะ มึงเชื่อจริงป่ะว่าทองจะลงถ้ามึงเชื่อจริงมึงต้อง short ให้กูเห็นละ อ๋อถ้าเชื่อว่าทองขึ้นใช่ไหมมึง long ยังมึงซื้อทองยังวะ ซื้อยังวะเฮ้ยซื้อหุ้นยังวะไหนหุ้นที่มึงบอกเนี่ยซื้อไอ้เหี้ยปากเปล่านี่หว่าปากเปล่ากูไม่เชื่อกูไม่ฟังแต่ถ้ามึงแทงลงไปแล้วมึงลงทุนไปแล้วไอ้เหี้ยนี่แสดงว่าแม่งเชื่อจริงเหมือนนักลงทุนอันหนึ่งที่โคตรเจ๋งเลยคือไมเคิลเบอร์รี่ เวลาที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจจะพังแล้วกูเชื่อว่าหุ้นตัวนี้จะลง แม่ง short เสร็จแล้วแม่งบอกเลย มันบอกเพราะมัน short ด้วยโอเคอันนี้กูเชื่อมึงลงทุนมึงลงเงินมึงจริงๆแสดงว่ามึงเชื่อมึงไม่ได้ปากเปล่าถ้าเจ๊งกูก็เจ๊งพร้อมกับมึงอ่ะนึกออกปะมือการเดิมพันจริงๆว่ากูซื้อในความเชื่อมึง แค่นี้เราจะดูออกเลยว่าแบบ ไอ้คนที่มันพูดอ่ะแม่งพูดจริงหรือแม่งโกหกวะ